สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีแต่ความสุขความมั่งคั่ง แล้วก็มีแต่ความเจริญนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ สื่อ ซี เอ็น เอ็น ได้คัดเลือกให้วัดอรุณนะคะ เป็นสถานที่เขาดาวน์แสดงว่าประเทศไทยเรามีสถานที่สวยงามนะคะ หลายที่แล้วก็เป็นจุดเด่นๆนะคะ เราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในปีนี้ด้วยค่ะ ถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจในปีเก่าก็ให้ทิ้งไปนะคะ แล้วปีนี้นะคะเรามาเริ่มต้นใหม่กันค่ะ เทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความมั่งคั่งรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า เฮงเฮงปังปัง แล้วก็รวยๆค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอะไรที่เรายังไม่ได้ทำในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งปีหนึ่งเนี้ยผ่านไปเร็วมากนะคะ เราก็ทำในปีนี้ได้ แล้วก็มาพบกับคำทำนายดีๆของเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะ ก็จะมีแต่ความสุขสมหวัง แล้วก็มีแต่ความเขาเรียกว่ามีแต่ความ ยินดีปรีดานะคะ ก็เทพธิดาพยากรณ์ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความก้าวหน้าค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ปีใหม่ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ มาหาเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะ เราก็จะมีนะคะ โปรโมชั่นดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถาม หก ข้อ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงแบบ โอโอปังปังนะคะ ก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับการโทรมาดูดวงทางไลน์นะคะ ก็เหมือนกับการโทร ก็เหมือนกับการโทรดูดวงอะค่ะ ก็จะแบบว่า ให้ดูได้นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ว่าจะมีคำถามอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ โทรถามได้ตัวต่อตัว สามารถสะดวกสบายมากเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ สะดวกสบายมาก แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะเรียนดูดวงเป็นหมอดูแบบเทพธิดาพยากรณ์ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ สอบถามได้ค่ะ เรามีการเรียนนะคะ แบบออนไลน์นะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ ก็สามารถโทรโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้ โทรไลน์มาสอบถามก็ได้ หรือว่าแอดไลน์มาถามก่อนก็ได้ค่ะนะคะ เราก็จะมีนะคะขั้นตอนวิธีการต่างๆนะคะ รับรองค่ะว่าเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย โอ้ยแบบดีมาก ใครที่ดูดวงไม่เป็น หรือว่าอยากจะเป็นอาชีพเสริม หรือว่าคนที่มีการดูดวงอยู่แล้ว ก็คือแบบว่าจะฝึกเป็นหมอดูที่มีความเชี่ยวชาญมากนะคะ ก็สามารถเรียนดูดวงด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีที่คนไทยรู้จักกันได้ค่ะ ก็คือเรียนง่ายเป็นเร็วกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ อ่ะ อย่างบางอาชีพนะ อย่างเช่นเป็นคนขายประกัน หรือว่าคนที่แบบว่าต้องเข้าหาลูกค้าบ่อยๆ ขายที่ดินขายบ้านก็มาเรียนกันได้ค่ะ หรืออยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าอยากจะเพิ่มประสบการณ์เป็นคนเกษียณอายุ ก็สามารถที่จะมาเรียนได้นะคะ ไม่เหงาค่ะ เรียนกับเทพธิดาพยากรณ์เข้าใจง่ายค่ะ มาดูดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในเรื่องราวของการงานแล้วก็การเรียนจะสุขสมหวังมากมายเลยค่ะ อะไรที่ทำแบบยากมากในปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ทำได้สบายมากเลย ในเรื่องของการงานการเรียนคุณจะแบบสะดวกฉิวมาก เพราะได้ไพ่ที่เด่นมากเลยค่ะ ได้ตั้งสิบถ้วยนะคะ ก็คือจะแบบเป็นแบบมีความโดดเด่นมากมายเลย ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ในเรื่องความรักไม่หวานไม่โรแมนติก แต่จะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันและมีความเข้าใจกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณหวังความรักที่แบบโอ้โหโรแมนติกเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นความรักที่เกื้อกูลกัน แล้วก็จะพัฒนาแล้วก็พากันไปข้างหน้าได้ ส่วนคนโสดนะคะ หรือว่าคนไร้คู่เนี่ย พยายามหากิจกรรมทำหรือไปเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าคุณจะเป๊ะปังเวอร์ ส่วนนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ คนที่ต้องการที่จะมีโชคดีหรือว่ามีโชคทางการเงิน การเงินของคุณเนี่ยดีมากเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของการเงินการทองของคุณที่ดีมาก ทุกอย่างก็จะสะดวกโยธินนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ โชคลาภปังการงานดี ความรักไปได้เรื่อยๆ แต่ก็ทุกอย่างก็ดีนะคะ เป็นลักษณะของการเกื้อกูลกันนะคะ มาดูดวงสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ความรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะมีการโต้เถียงกัน หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าจะแบบยังไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะมีเรื่องจุกจิกให้คิดแต่ก็คืนดีกันได้ ส่วนคนที่โสดนะคะ คุณจะต้องได้พบกับคนที่ห้าวๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบเจอตอนแรกแล้วแบบเหมือนในนิยายเลย หรือเหมือนในหนัง เหมือนในซีรีส์แบบตอนแรกไม่ค่อยถูกกัน แต่ตอนหลังมารักกัน แล้วก็ความรักช่วงนี้จะเป็นความรักแบบแนวจิกกัด ก็คือแบบว่าอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งโยเยกันบ้างแต่ทุกอย่างดี ในเรื่องราวของการงานแล้วก็ในเรื่องราวของการเรียนนะคะ ก็จะดีเลย เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในเรื่องที่เราไม่ได้ดั่งใจ หรือเรื่องที่เราทำเยอะทำมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ปีนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์อย่าทำเยอะทำมาก ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วทุกอย่างก็จะแบบดีงามมากมายเลยค่ะ คือคุณจะต้องแบบทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะแบบดีงามสวยงามค่ะนะคะ นะคะ คุณก็จะต้องแบบทำแบบค่อยเป็นค่อยไปจำไว้นะคะ ส่วนในเรื่องราวนะคะของ เรื่องราวของนะคะ การเงิน การเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ย คุณจะได้โชคลาภที่ดีจากคนรัก คนใกล้ชิด นี่คนรักคนใกล้ชิดนะคะ จะได้โชคลาภที่ดี จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ก็คือคนใกล้ชิดคนรอบตัวของคนเกิดวันจันทร์จะนำโชคนำลาภมาให้ เวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเราจะไปเสี่ยงโชคตัวเลขเนี่ย เราลองถามคนใกล้ชิดว่า เอ้ย มีเลขอะไรดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะนำโชคนำลาภมาให้เลยนะ ท่านที่เกิดวันอังคารในเรื่องราวของความรักนะคะ ว้าว ความรักของคุณเนี่ยก็จะแบบโรแมนติกหวานแหววก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักทางเรื่องของความมีเหตุผล คือโรแมนติกด้วยแล้วก็มีเหตุผลด้วยนะคะ ก็คือจะไม่ได้หวานแบบไม่มีข้อแม้หรือมีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นหวานแบบมีเหตุผล แล้วก็คนที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้เจอคู่เป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย เช่น เอาวันนี้อากาศดีจัง เราควรที่จะไปดินเนอร์ หรือวันนี้นะอากาศดีเราควรจะไปเดินเล่น เราควรจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ค่ะ เขาจะมีเหตุผลในความโรแมนติกทุกครั้ง หรือวันนี้อ่าเนี่ยร้านตรงนี้ตกแต่งสวย เราควรที่จะไปถ่ายรูปเซลฟี่ หรือว่าเราควรที่จะแบบไปกินอาหาร เพราะว่าร้านนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรแนวนี้ค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องการงานการเรียนของคุณสบายๆเลย แต่คุณจะมีดวงในแง่ของผู้หญิงอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ในที่นี่หมายถึงว่า ดวงนารีอุปถัมภ์เรื่องการงานการเรียนก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นลักษณะผู้หญิงอ่าหรือเป็นลักษณะสาวสอง เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาจะแบบเออคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษา หรือถ้าเกิดทำงานที่ทำงานเหมือนกัน บริวารเป็นผู้หญิง หรือเป็นสาวสอง หรือเป็นผู้ชายตุ้งติ้งนิดนึงนะคะ เขาก็จะทำให้คุณเนี่ยหน้าที่การงานดีอ่าส่วนเรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภมีเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นลาภใหญ่เป้ง แต่เป็นลาภลอยเล็กๆน้อยๆ จะมีเข้ามาเรื่อยๆ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่มีแบบ จะไม่มีลาภ จะไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีลาภลอยแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็เฮงๆปังๆนะ ลาภเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆนี่สิดี เราก็จะพบสิ่งที่ดีๆจ้า ในเรื่องราวของการเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ อ่ามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภของท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยจะค่อนข้าง ใช้จ่ายเงินเยอะ หาได้เยอะก็จะใช้จ่ายเงินเยอะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือจะแบบว่าจะใช้จ่ายเงินได้ลาภมาได้โชคมาก็ใช้จ่ายเงินหมดนะ ก็คือต้องระวังต้องเก็บเงินไปไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้จ่ายเงินหมด จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยแบบว่ามีเงินเก็บในปีนี้อ่ะดังนั้นนะคะเราก็ต้องเริ่มต้น เริ่มต้นในการที่จะคำนวณเงินนะคะ ว่าเราจะใช้จ่ายเงินเท่าไหร่เพื่อที่ที่จะได้มีเงินเก็บในปีนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่จะใช้จ่ายกันแบบ กระจัดกระจายเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ การงานกับความ การเรียนเนี่ยโอ้ค่อนข้างดีเลยก็คือแบบไปได้รุ่งไปได้ลิ่วเลยนะคะ ไม่ค่อยมีอุปสรรคไม่ค่อยมีปัญหาอะไร จะมีปัญหาก็คืออยู่ที่ความขี้เกียจของเรา คือบางทีตื่นมาแล้วโอ๊ยไม่อยากทำไม่อยากทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องแบบจัดตารางว่า วันนี้เราจะทำงานอะไรแล้วก็มีอะไรที่เราต้องทำหรือจะมีการงานที่เราอยากจะทำอีก หรือว่าการเรียนที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าสำหรับในเรื่องราวนะคะของ ความรักอ่าของคุณก็จะไปได้เรื่อยๆก็ค่อนข้างดีนะคะมีความสุขมีความสมหวังแต่คุณจะต้องเป็นฝ่ายง้องอนคนรักหรือว่าแฟนส่วนนะคะคนโสดนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่เข้าหาเขาถ้าเข้าหาเขาก่อนได้เนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคแล้วก็จะมีความสุขจะมีสิ่งที่ดีๆค่ะคือเราต้องเข้าไปจีบเขาก่อนนั่นเองท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะในช่วงนี้ในเรื่องราวของการงานแล้วก็การเรียนเนี่ยทุกอย่างก็จะดีนะคะก็คือจะต้องมีความพยายามมันดีแต่ว่าเราจะต้องพยายามถ้าไม่พยายามก็ไม่ดีนะคะก็คือปีนี้เนี่ยเราจะต้องเหนื่อยหนักพยายามแต่ผลสำเร็จมีแน่นอนนะคะก็คือถ้าไม่ออกแรงมันจะไม่มีอะไรลอยมาค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในเรื่องราวของความรักก็เหมือนกันต้องลงแรงต้องคอยง้องอนต้องคอยแบบไปหาหรือว่าคอยส่งข้อความหรือเป็นคนที่โทรไปหาเขาอะค่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่คุณชอบหรือว่าแอบรักแอบปลื้มแอบปิ๊งคุณจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเองนะคะนั่นแหละค่ะถึงจะทำให้ความรักดีเราต้องเป็นคนที่แบบหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือมีคนรักเนี่ยเราก็ต้องคอยซื้อดอกมุ้งดอกไม้ไปหาเขานะคะทุกอย่างก็จะโอเคส่วนในเรื่องราวของการเงินและโชคลาภโชคลาภมีนะแต่จะเป็นเงินที่ได้จากการทำงานเยอะนะก็คือปีนี้เราต้องขยันแล้วก็บากบั่นนะแล้วก็จะมีในเรื่องราวของการงานโชคก็จะมีลาภก็จะมีแต่มันในลักษณะที่ต้องออกไปหาเงี้ยอ่าก็คือแบบจะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่ไม่เป็นไรนะเมื่อทุกอย่างมันโอเคแล้วเราก็จะแบบมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพยายามเข้านะคนเกิดวันพฤหัสท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะในเรื่องราวของการเงินและโชคลาภก็มีที่แบบว่าแย่บ้างแย่ไปเลยแย่แบบเนี่ยแล้วก็มีโชคหรือว่ามีเงินที่ดีก็คือดีคือมันจะมีสองส่วนในช่วงนี้คืออย่าไปลงทุนหรือว่าอย่าไปทำการค้าหรือว่าอย่าไปใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายคือเงินจะหายไปเลยแต่เงินก็จะได้กลับมาอย่างรวดเร็วนะคือจะมีดวงโชคลาภมีดวงฟลุกคือจะมีแบบดวงการเงินที่ปังๆอ่ะเออแต่ว่าเงินจะใช้จะได้มาจะใช้จ่ายออกไปเร็วส่วนการงานและก็การเรียนเนี่ยจะชิลๆจะไปได้เรื่อยๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคือจะไม่หนักหนาจะไม่แบบจะไม่อะไรมากมายก็คือจะสบายๆนะแต่ถ้าเกิดพยายามขึ้นมานิดนึงขยันขึ้นมาแล้วก็แอคทีฟนะก็จะมีรางวัลแห่งความสำเร็จส่วนในเรื่องราวของความรักก็จะไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าอยากจะแบบโรแมนติกหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องทำเองคือจะไม่ต้องเป็นคนที่ออกไปชวนเขาไปนู่นไปนี่อะไรแบบเนี้ยส่วนคนโสดนะเธออย่าอยู่ว่างๆเธออยู่ว่างเธอจะไม่เจอคนรักไม่เจอแฟนหากิจกรรมทำเธอจะต้องออกไปพบผู้คนใหม่ๆแล้วก็ออกไปทำความรู้จักแล้วก็จะต้องเป็นคนนะยื่นเบอร์หรือว่ายื่นไลน์หรือว่ายื่นหนทางติดต่อ Facebook Facebook หรือถ้าเกิดเธอเล่นแอปเล่นแชทเนี่ยหรือว่าเธอคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ต้องพยายามติดต่อเขาเนี่ยมันถึงจะประสบความสำเร็จอ่าดังนั้นนะคะในเรื่องราวของคนเกิดวันศุกร์ปีนี้ก็จะชิลๆแต่ว่าจะต้อง แอบมีความพยายามเล็กๆนะคะ ไม่ต้องมากรับรองค่ะว่าไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราต้องการได้ประสบความสำเร็จค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องราวของการงานแล้วก็การเรียนเนี่ยจะได้ดวงอุปถัมภ์ดีคือ บุญเก่าสะสมมาดีก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะชี้แนะชี้หนทางให้เยอะเลยอะไรที่ทำยากทำไม่ได้หรือทำแล้วรู้สึกว่าเพลียใจเนี่ยจะมีคนแบบคอยช่วยเหลือแล้วก็เหมือนกับเป็นสายลมใต้ปีกอะคอยประคับประคองเราทุกอย่างดีนะดังนั้นนะคะเราก็ต้องต่อบุญด้วยการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าไปทำบุญทำทานหรือว่าคอยทำเรื่องดีๆให้กับสังคมอย่างเงี้ยค่ะคอยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เนี่ยทุกอย่างจะดีมากมายเลยส่วนเรื่องความรักนะคะคุณจะแบบว่าจะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลใช้หลักการแล้วก็เหตุผลเมื่อคุณใช้หลักการแล้วก็เหตุผลแล้วเนี่ยทุกอย่างจะโอเคเมื่อทุกอย่างจะโอเคแล้วเนี่ยคือคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องทำอะไรมากคือพยายามใช้เหตุผลและความยุติธรรมความรักก็จะดีค่ะคือไม่ใช่ว่าตามใจคนรักมากเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะคือแบบคุณจะต้องแบบมองในเรื่องราวของหลักการและความมีเหตุผลอ่าเมื่อคุณไม่ได้ตามใจคนรักมีเหตุผลมากนะคะความรักก็จะดีดีแต่ในเรื่องราวของคนที่โสดนะคะก็คือคุณจะต้องไปตามสถานที่ที่มีการอบรมวิชาการหรือมีงานนิทรรศการหรือจัดงานอะไรที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นั่นแหละค่ะคุณก็จะสามารถที่จะแบบมีความรักที่แบบดีได้พบเจอเจอได้ไปเดทได้ไปกินข้าวกันส่วนนะคะในเรื่องราวของการเงิน money นะคะก็คือ money แล้วก็ lucky ในเรื่องราวของการเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีโชคเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่โชคที่แบบใหญ่อลังการงานสร้างแต่เป็นโชคที่แบบเราพอใจ นะส่วนการเงินก็ยังจะต้องทำงานด้วยตัวของเราเองถ้าช่วงนี้จะคิดทำธุรกิจอะไรปีหกเจ็ดนะคะลุยไปเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ก็คือมีความเสี่ยงที่ยังคุ้มค่าอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่กล้าเสี่ยงทำยังไงก็ค่อยๆคิดค่อยๆลงทุนค่ะแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ทุกอย่างก็จะโอเค สู้ๆนะ